แกกล้าดียังไงมาขึ้นเสียงกับฉันกับคุณแม่แบบเนี้ยฮะ
พี่ทิพย์ทำร้ายเมียผมแบบนี้ได้ไง
เมียของแกเอาเงินของแกโอนให้แม่ของมันตั้งสามหมื่น
ฉันให้แกแต่งงานเข้ามาเป็นสะใภ้บ้านนี้นะ แล้วแกโอนเงินไปบ้านแกแบบนี้ได้ยังไง
แม่ก็อายุไม่ใช่น้อยๆแล้วนะคะ จะตายวันตายพรุ่งก็ไม่รู้ ในเมื่ออยู่กันดีๆไม่ได้อะก็ออกไปเลย
แกจะไม่ห้ามเมียแกหน่อยเหรอ
ฟุกนี่แม่คุยกับแกอยู่นะดูมันสิแม่คนกินข้าวอยู่มากวาดอะไรตอนนี้ก็ไม่รู้น่ารำคาญอะ
จริงด้วยลูก ต้องไปสนใจมันหรอก
ขอโทษนะคะ ฮัลโหลค่ะแม่ เป็นไงบ้างคะ เห็นน้องบอกอาการยังไม่ดีขึ้นเลย ฮะ ถึงขั้นผ่าตัดเลยเหรอ ไม่เป็นไรค่ะแม่ เดี๋ยวนุชโอนเงินให้แม่ก่อนสามหมื่นนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านุชไปหา ไม่รบกวนเลยค่ะแม่ ค่ะค่ะ
แม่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 ได้ยินที่นูมันพูดไหมมันบอกว่าจะโอนเงินให้แม่มันสามหมื่นแบบเนี้ยไอ้ฟุกหมดตัวกันพอดีสิแม่โอนเงินไปให้ครอบครัวตัวเองแบบนั้นอะแบบนี้คุณแม่ต้องจัดการนะคะ
รู้แล้วน่ะ
รู้รู้แล้วไงคะด่ามันสิแม่ด่ามันสิ
นี่ยายนุช ฉันให้แกแต่งงานเข้ามาเป็นสะใภ้บ้านนี้นะ แล้วแกโอนเงินไปบ้านแกแบบนี้ได้ยังไง แกคิดว่าลูกชายฉันโง่มากหรือไง
ใช่ค่ะคุณแม่แบบเนี้ยไอ้ฟุกมันหาเงินมาได้เท่าไหร่เมียมันก็เอาไปให้ครอบครัวของมันหมดแต่มันก็เรียกอะไรนะเห็นแก่ตัวสิ
แม่กับพี่ทิพย์ไม่ต้องคิดมากนะคะ เงินที่นุชโอนไปเนี่ยก็คือเงินของนุชเอง แต่ถ้ามันเป็นเงินของนุชกับพี่ฟุกจริงๆเนี่ย มันก็ไม่ผิดอะไรนี่คะเพราะนุชกับพี่ฟุกก็เป็นผัวเมียกัน และอีกอย่างเนี่ยนุชไม่เคยได้ยินเลยว่าถ้าแต่งงานเข้ามาอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ย จะกลับไปดูแลครอบครัวตัวเองไม่ได้
ทำไมอ่ะ ก็บ้านนี้ไง แกจะทำไม ลูกชายฉันเสียเงินไปสู่ขอแกมาเป็นเมีย เพราะฉะนั้นแกต้องทำงานตอบแทน ดูแลคนในครอบครัวนี้ทุกคน
ใช่ค่ะคุณแม่แกเข้ามาอยู่ในบ้านนี้แล้วแกก็ต้องทำงานทดแทนบุญคุณบ้านนี้หรือเรียกง่ายๆว่าคุณรับใช้
พี่ทิพย์มันไม่มากเกินไปหน่อยเหรอคะ พี่ทิพย์ก็แต่งงานมีครอบครัวแล้ว ทำไมพี่ไม่ไปเป็นคนรับใช้ให้ผัวพี่บ้างล่ะ จะมาอยู่วุ่นวายที่บ้านนี้อีกทำไม นุชเห็นพี่ไปอยู่กับผัวไม่กี่วัน ก็หอบเสื้อผ้ามาอยู่กับแม่แล้ว แบบนี้มันหมายความว่ายังไงล่ะคะ
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะนี่นี่นุชคุณแม่คะ นี่นุช เมื่อกี้แกมีสิทธิ์อะไรมายุ่งกับครอบครัวของฉัน ที่เนี่ยมันก็บ้านของน้องชายของฉัน ฉันจะทำอะไร มันก็เรื่องของฉัน
แล้วที่พี่ทิพย์มายุ่งเรื่องครอบครัวของนุชก่อนล่ะคะ
ครอบครัวของแกเหรอ ผัวของแก มันก็คือน้องชายฉัน ทำไมฉันจะยุ่งไม่ได้
ถ้าแกกล้าต่อปากต่อคำขนาดนี้สงสัยแกคงอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วแหละยายนุช
นุชไม่ได้ทำอะไรผิด พี่ทิพย์กับแม่มาหาเรื่องนุชก่อนเองนะคะ
อีนุช ตบเนี้ยถือว่าฉันสั่งสอนที่แกกล้าเถียงฉันกับคุณแม่ คุณแม่นางนุชมันตบหนูค่ะ
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะยายทิพย์ตอบอะไรมันจะได้หลาบจำ
ได้ค่ะคุณแม่ มาสิ
หยุดนะทะเลาะอะไรกันอ่ะ คุณเป็นอะไรมากหรือเปล่า
ไม่เป็นไรค่ะ
พี่ทิพย์ พี่ทิพย์ทำร้ายเมียผมแบบนี้ได้ไง
ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย แกมาก็ดีแล้ว ฉันจะเล่าอะไรให้ฟัง เมียของแกเอาเงินของแกโอนให้แม่ของมันตั้งสามหมื่นแล้วถ้าแกยังไม่เชื่อนะ แกถามแม่ดูก็ได้
ใช่ แม่ได้ยินกับหูจริงๆ ถ้าไม่เชื่อก็ลองถามมันดูสิ
นุชเขาจะโอนเงินให้แม่ก็ไม่เห็นจะแปลกตรงไหนเลยนี่ครับ ทีแม่ยังขอเงินจากผมทุกเดือน แม่ของนุชเขาก็จำเป็นต้องกินต้องใช้เหมือนกันนะครับ
นี่ฟุกยังไม่จบนะ ยังไม่ได้พอแค่นี้ ฉันได้ยินมาว่ามันบอกว่าจะเอาเงินเก็บของแกอะไปซื้อรถให้น้องชายของมันด้วย แถมมันยังพูดด้วยนะ ว่าเงินเก็บนั้นอะมันไม่ใช่ของมันใช้ใช้ไปอะก็คงไม่เสียดายอะไร ถ้าแกไม่เชื่อนะแกถามแม่ดูก็ได้
เออใช่ใช่ฟุก ขืนแกไม่ทำอะไรนะแกได้หมดตัวแน่
แม่ พี่ทิพย์นุชไม่เคยพูดอะไรแบบนั้นเลยนะคะ แล้วทำไมพี่ทิพย์ถึงพูดให้พี่ฟุ๊กเข้าใจผิดแบบนี้
ทำไมแกจะไม่ได้พูดล่ะ ฉันกับคุณแม่ได้ยินมาเต็มสองรูหูเลย ใช่ไหมคะคุณแม่
ใช่ แกต้องเชื่อแม่กับพี่แกนะ แม่ดูเมียแกแล้วอ่ะเขาไม่ค่อยจริงใจกับแกเท่าไหร่ ไม่ต้องเสียใจนะลูกอย่าหย่ากับมันไปเลยเดี๋ยวแม่จะหาผู้หญิงคนใหม่ให้แกเอง
แม่คะ แม่ก็อายุไม่ใช่น้อยๆแล้วนะคะ จะตายวันตายพรุ่งก็ไม่รู้ นุชกับพี่ฟุ๊กก็รักกันดี ทำไมแม่ถึงมาพูดใส่ร้ายกันแบบนี้คะ ส่วนพี่ทิพย์ครอบครัวตัวเองดูแลดีแล้วเหรอคะ ถึงมายุให้คนอื่นเขาแตกหักกันแบบนี้
แกกล้าดียังไงมาขึ้นเสียงกับฉันกับคุณแม่แบบเนี้ยฮะ ไอ้ฟุกนี่แกเป็นลูกภาษาอะไรของแกเนี่ยปล่อยให้เมียของแกมายืนด่าแม่กับพี่แบบเนี้ยทำไมแกไม่สั่งสอนเมียของแกซะบ้างเนี่ยฮะ
ผมไม่เห็นว่านุชจะพูดผิดตรงไหนเลยนี่ครับ แม่ ที่นุชเขายอมให้แม่เข้าไปอยู่ในบ้านหลังเนี้ยเพราะเขาอยากให้แม่สบาย แต่แม่ทำลายความหวังดีของเขาแบบเนี้ย แม่ทำถูกแล้วเหรอครับ
ฟุกฉันเป็นแม่แกนะแกควรเข้าข้างฉันไม่ใช่มาลุมด่าฉันแบบนี้
ฟุกฟังพี่นะเอาแบบนี้ถ้าแกเลิกกับมันเมื่อไหร่นะเดี๋ยวพี่จะหาผู้หญิงนะที่สวยกว่ารวยกว่ามันเป็นพันๆเท่าให้แกก็ได้
หุบปากเลยนะพี่ทิพย์ พี่ไม่ต้องยุ่งกับชีวิตคนอื่นพี่เอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะ ครอบครัวของพี่เองก็ไม่ได้ดีเลิศหรูไปกว่าใครนี่
นี่ นี่แกกล้าขึ้นเสียงใส่ฉันเหรอคุณแม่คะคุณแม่ต้องจัดการไอ้ฟุกกับเมียของมันนะคะแบบเนี้ยมันทำเกินไปแล้วค่ะ
ได้ ไอ้ฟุกไอ้ลูกไม่รักดี นี่
คุณแม่คะทำไมต้องลงไม้ลงมือกันด้วยคุยกันดีๆก็ได้นี่คะ
กี้หุบปากไปเลยเดี๋ยวก็โดนอีกคนหรอก
พอแล้วนุชเดี๋ยวพี่จัดการเอง แม่ครับ ถ้าอยู่ร่วมกันแล้วเป็นแบบนี้ ทั้งแม่ทั้งพี่ทิพย์ก็ออกไปจากบ้านนี้ให้หมดเลย
นี่ไอ้ฟุก ฉันเป็นแม่แกนะแล้วดีก็พี่สาวแกอ่ะ แกกล้าดียังไงถึงมาไล่แม่กับพี่สาวอ่ะไอ้ลูกเนรคุณ
ทำไมจะไล่ไม่ได้ล่ะครับ ถ้าอยากจะอยู่ด้วยกันมันก็ต้องช่วยกันทำช่วยกันสร้างไม่ใช่คอยจะเอาแต่หาเรื่องกันแบบนี้ แล้วผมจะบอกอะไรให้นะครับบ้านหลังนี้เป็นบ้านของนุชไม่ใช่บ้านของผม ในมนุษย์เขาไม่กล้าที่จะไล่ผมก็จะไล่เอง ออกไปก็ได้แล้วครับ
แม่จะเอาไงกันดีอะ
ฟังไม่รู้เรื่องเหรอครับ ทั้งสองคนออกไปจากบ้านหลังนี้เดี๋ยวนี้เลยครับ
แม่ หนูไปไม่ได้นะหนูเพิ่งทะเลาะกับผัวมาถ้าหนูกลับไปนะมันต้องซ้อมหนูตายแน่ๆเลยแม่อ้อนวอนฟุกกับเมียของมันสิแม่นะมาแม่
ไม่ต้อง ในเมื่ออยู่กันดีๆไม่ได้อะก็ออกไปเลย แม่ด้วย ในเมื่อไม่เห็นความหวังดีของนุชเนี่ยแม่ก็ออกไปด้วยเลยค่ะ
ไอ้ฟุก แกจะไม่ห้ามเมียแกหน่อยเหรอ
ฟุกนี่แม่คุยกับแกอยู่นะ
พี่ทิพย์ พี่ทิพย์พาแม่ออกจากบ้านผมเดี๋ยวนี้เลย แม่ครับ พี่ทิพย์เขาเป็นลูกรักแม่ไม่ใช่เหรอ แม่ก็ไปอยู่กับเขาเลยสิ
ไม่นะฟุก ผัวไอ้ทิพย์อะมันไม่ค่อยถูกกับแม่เท่าไหร่แม้แต่หน้าแม่อะมันยังไม่อยากมองเลยฟุก นะลูกนะให้แม่อยู่ที่นี่เถอะ
ไม่ค่ะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านของนุชนุชจะไม่ให้ใครอยู่นอกจากพี่ฟุกคนเดียวเท่านั้น พี่ฟุกจัดการนะคะถ้านุชลงมาแล้วยังไม่เรียบร้อยนุชขอแจ้งตำรวจ
ไปครับแม่
ไม่นะฟุกแม่ไม่ไปอยู่กับยายทิพย์นะ ฟุกคุยกับแม่ก่อนนะเราคุยกันดีๆก็ได้ฟุก
เรื่องนี้แม่เป็นคนก่อไว้เองแม่ก็ต้องรับผลของการกระทำ ผมขอโทษนะครับแม่
ฟุกฟุก ฟุกไอ้ฟุกเฮ้ยนี่แกเป็นลูกภาษาอะไรเนี่ยมาทิ้งแม่ตัวเองแบบนี้ได้ยังไง
อีทิพย์ ฟุก แม่ขอโทษนะ อย่าทิ้งแม่ไปเลยนะ ฟุก อีทิพย์